สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะพี่น้อง ทักทายสบายดีตอนเที่ยงเนาะพี่น้องสแลก็มาแต่เอาเพื่องให้งัวให้ครัวอยู่หน้าเนาะพ่อใหญ่เพิ่นไปเวียกในเมืองเนาะแม่ใหญ่ป๊อกน่ะสงสัยเพิ่นไปหาขุดกับทีมงานเพิ่นเนาะสแลบ่ได้ไปเนาะอยู่เบิ่งงัวเบิ่งควายเนาะ บ่มีไผเบิ่งงัวเบิ่งควายนะพี่น้องไปเอามันเข้าห่มกินน้ำเข้าห่มแล้วเอาเพื่องให้มันเนาะก็มาหาอาบน้ำอาบในมื้อนี้สแลก็มีเมนูอีกแล้วเนาะตำคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง อยู่เฮือนคนเดียวเนาะ เป็นสีเงียบๆเหงาๆเนาะแถวขุมสแลก็เจ้าบ่อยู่ <laughs> น้องครีมกับสาวดีมซุเพิ่นก็ไปไทยเนาะพี่น้องทะละมาเนาะ เป็นสีเงียบๆเหงามื้อนี้สแลสิมาทุลังทุเลจับกล่องเองเนาะสิพาทุกคนตามมาข้าวปุ้นเหลืออยู่จับหนึ่งสองจับนะพี่น้องกับหน่อไม้ต้มเนาะสแลสิมาตำใส่กันกินเนาะแซ่บได้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือสแลตำมักพริกใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าสแลบ่มีบ่มีมือกล้องเนาะก็เลย ต้องตำไว้เนาะพี่น้องก็เป็นเส้นข้าวปุ้นกับหน่อไม้เนาะพี่น้องมื้อนี้สิขอตั้งชื่อเมนูนี้ว่าตำหน่อไม้เด้อพี่น้องเพราะว่าหน่อไม้มันหลายกว่าข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นน่ะก็บ่แม่นน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยจับสองจับ นี่เนาะ หน่อไม้ต้มหน่อไม้สองไผ่ หน่อไม้สังไผ่เนาะ แซ่บคือกันเด้อพี่น้องสแลเคยตำกินเนาะ ผู้ใดยังบ่เคยก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ตำใส่กับข้าวปุ้นให้เข้ากัน สแลใส่เครื่องปรุงใส่ปลาแดกแป้งนัวน้ำตาล มะนาวเนาะพี่น้องแล้วก็ใส่ปลาแดก ไว้เพื่อเราสิใส่น้ำลงไปนำนะพี่น้องบ่ให้เส้นข้าวปุ้นมันอืด สแลมักเฮ็ดแบบนี้เนาะให้มันมีน้ำ อืม หน่อไม้โอ้ยแมงวันพี่น้อง แมงวันยามนี้หลายๆอากาศร้อนสองสามมื้อแล้วพี่น้องร้อนแรงแรงแดดแหมๆเนาะ อืม ทุลังทุเลไปนำกันเด้อพี่น้องบ่มีมือกล้องขาตั้งกล้องสแลก็เพแล้วสแลบ่มีแล้วหน่อไม้ หวานเด้อพี่น้องหน่อไม้สังไพ มาทุลังทุเลไปนำกัน อืม นี่เนาะ ให้เบิ่งมุมแจ้งอีกเทื่อเนาะพี่น้อง ป้า สีสันหน้าตาเห็นเป็นอันนี้ก็แซ่บอยู่เด้อจ้ารสชาติ เบิ่งตอนเราปรุงแต่ละเทื่อก็รู้แล้วเนาะพี่น้อง แดดแดดมื้อนี้ แดดแหมๆ เนาะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อลุยลุยพี่น้องสดน้ำกัน นัว มื้อนี้บ่มีผักเด้อ เพราะว่าเด็ดคุมื้อพี่น้องมันเหียนมันโป่งนำบ่ทันเนาะยอดกฐินก็ เอาหน่อไม้ต้มเป็นผักแทนเนาะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้อง อืม หน่อไม้ต้มหน่อไม้ส้างไผ่เนาะยายเอามาให้แต่นา อืม เบิ่งสินะ มีแต่ห้อยซิวห้อยผ้าพี่น้อง สองมื้อมาเนี่ย อากาศ ร้อนแรงเนาะแดดแหมร้อนแรงสองสามมื้อ มื้อนี้เป็นมื้อที่สามแล้วที่มันแดด แดดออกแรงมันร้อนมันอ้าว มันแหมเนาะ อืม มาว่า มาเด้อพี่น้อง อืม อย่าตื่นหนาซะแหละเด้อพี่น้อง ให้เห็น ให้เห็นหน้าสดนี่เนาะพี่น้องบัดเห็นตัวจริงเนาะ เอฟ ซี จั่งสิบ่ได้ตื่นเนาะ ไปเห็นตัวจริงบัดสิตื่นซะแหละเด้อพี่น้องว่าตัวจริงขี้ร้ายบ่คือ ในกล้องได้ ในกล้องยังว่าใส่ฟิลเตอร์เนาะใส่มุมกล้อง อืม แซ่บ มาเด้อมาเด้อ หน่อไม้สังค่ะ หน่อไม้ต้มหวานหวาน ตำใส่กับหน่อไม้ตำไปตำมาหลายเนาะพี่น้อง อืม ก็แหละบ่มีขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องหามันบ่เห็นมุมเขาอะฮะ หาแนว ตั้งเอาไว้พี่น้อง กกอันนี้ กกอิหยังลืมชื่อแล้ววะ กกกระบองเพชร ตั้งใส่ในโถ อืมพี่น้อง อืม ชุด หน่อไม้ต้ม นัวๆ อืม อาบน้ำแล้วบ่ทันละ แต่งหน้าเด้อพี่น้อง ผมก็บ่ทันละหวี <laughs> เอฟ ซี หลายคนก็ถามมาว่าสะแหลแล้วหน้าแล้วบ่ไปเที่ยวไทยบ่ บ่ได้ไปเนาะพี่น้อง งบบ่ฮอดเนาะเดี๋ยวจักหน่อยว่าไปฮอดมาบ่ได้เฮ็ดได้เนาะพี่น้อง <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็วิวสะแหลมันบ่ได้สูงเนาะพี่น้อง ก็พอได้แต่ใช้กินเนาะสะแหลบ่ได้ได้ทุกเดือนเนาะเพราะว่า วิวสะแหลมันบ่สูงเนาะมันก็ตามวิว สะแหลบ่ได้ได้เงินจากบ่ได้รายได้จาก YouTube สะแหลบ่ได้ทุกเดือนเนาะพี่น้อง สะแหลบาเดือนได้สะสมวิวเอาเนาะ วิวสะแหลบ่สูงพี่น้องเอ้ย งบพอได้แต่ใช้หมุนเวียนไปวันๆเนาะในเรือนในศาลนะพี่น้อง บางเรื่องก็ รอดล้มรอดตาย อืม แซ่บแฮง มีงบซะก่อนพี่น้อง งบเพียงพอแล้วก็สิไปอยากไปอยู่เนาะพี่น้อง ไปฮอดมาบ่ได้เฮ็ดได้ บ่มีคนเกี่ยวข้าวซอยแม่ใหญ่ เส้นข้าวปุ้น ยังมา ขออนุญาตกินตรง อืม ผักก็บ่มีบ่ได้ไปตลาดเนาะพี่น้องอยู่แต่เรือนบ่ได้ไปไสเนาะ น้องวัน มื้อนี้ก็เผาควายให้พ่อใหญ่เพิ่น พี่น้องว่าเป็นสิเงียบเหงาๆ <laughs> อยู่บ้านคือเป็นสิเงียบเหงาๆเขาเจ้าไปไร่ไปนาเบิด สะดีมสะครีมก็บ่อยู่ อืม อืมแมงวัน อืม หน่อไม้ ข้าวปุ้นสองจับก็หลายๆเลยพี่น้องจับมันใหญ่ เห็นในกล่องคือน้อย อันที่จริงมันหลายเนาะ อืม แดดออกแห้งอ่ะ เผ็ด เผ็ดกะสู้แนวมักเนาะ ตำใส่พริกแห้งคือเก่า ส่วนใหญ่มักตำใส่พริกแห้งเนาะมันแบบ มันจี๊ดจ๊าดดีส่วนใหญ่เป็นคน เป็นคนมักกินเผ็ด มักกินรสจัดเนาะ อืม แมงวันกับพ่อแมงวัน หอยยามใส่เบ็ดกบแบบนั้น เอฟซีบอกว่า พาไปใส่เบ็ดกบมา ถ้าทีมงานเราพักเวียกก่อนเนาะพี่น้องใส่ทีมงานเราพาไปใส่เพราะว่าสแลใส่บ่เป็นเนาะไปผู้เดียวก็ย้านนะพี่น้องยามค่ำคืน กินเอาว่ะ กินผู้เดียวยกเลย เผ็ดเนาะพี่น้อง <coughs> ถ้าทีมงานเรา มื้อพักเวียกก่อนเนาะพี่น้องให้ซุเพิ่นพาสแลไปใส่เนาะ เพราะว่าซุเพิ่นไปเฮ็ดเวียก สแลใส่เบ็ดก็บ่เป็นนะพี่น้อง ต้องไปกับทีมงานให้พาให้ทีมงานเราพาไปใส่เนาะ อีกอย่างหนึ่ง อืมขอโทษนะ แล้วบางเทื่อก็ไปยามกลางคืนพี่น้องเราก็ย้านนะต้องไปกับทีมงานเนาะ มื้อใดซุเพิ่นว่างให้ซุเพิ่นพาไปเนาะ อืม กินน้ำเข้าไปแฮ่งเผ็ดพี่น้อง <laughs> ดู น้ำตาจนอันนี้ เส้นข้าวปุ้น อืม แดดสามมื้อละแดดแห้ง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 นะพี่น้อง อืม เอฟ ซี ถามมากินเบิดบ่ตอบว่าบ่หือ อืม อืม หลายเลยพี่น้อง ตำเพื่อพี่เพื่อน้อง เสียงไก่ ไก่สิอิ่มแล้วพี่น้อง อืม ตำหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ส้างไฟอีกเลย หน้าสแลดำดำ เอฟ ซี สิตื่นแล้วเนาะ อืม แมงวัน คำสุดท้ายบ่ไหวแล้วพี่น้อง อิ่ม คำสุดท้ายอิ่มเนาะ มันหลายนะพี่น้อง มือเนาะเสล็จตำน้อยนะ <laughs> ตำ แม่ไปคุดไปเจ้าเนี่ยก่อน จังว่า เพิ่นบ่ได้บอกสัก ยายกองห้องถาม ทีมงานครูฮูดเวิร์นมักไปหาอยู่หากินนำกัน นี่ยังมักหลายๆพี่น้อง กินบ่เบิด อืม นัว พอดีพี่น้อง เอิม เที่ยวแดด เที่ยวบ่ บ่แดดมากอะ แดดแห้งๆแหมๆเนาะพี่น้อง เอ้ยจักหน่อยสแหละสิเอาเสื้อผ้าออกมาซักเนาะ ถ้าเราซักเสื้อผ้า โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้สำหรับคลิปนี้อะสแหละสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้าผู้ใดอยากให้สแหละไปเที่ยวไทยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสแหละให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายสวัสดี